ครับ 1-1 โดนท้ายเกม 82 นาที 82 เป็นไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ <coughs> เกมเรา ครึ่งหลังเนี่ย เด็กเราค่อนข้างพะวงกับสกอร์นะครับแล้วก็กลับมาเล่นรับ มากจนเกินไปนะครับแล้วก็บางจังหวะไม่น่าที่จะฟาวล์ก็ เสียฟาวล์ง่ายๆนะครับก็ทำให้เรามีโอกาสเกือบโดนครั้งสองครั้งตอนหน้านี้เขาก็เตือนแล้วชนเสาชนคานปัดออกนะครับหลายๆอย่างเพราะนั้นก็คงจะต้องเน้นผู้เล่นให้มีสมาธิในเรื่องของ เกมให้มากกว่านี้นะครับในเรื่องของวินัยเกมรับก็ดีแล้วก็ การเล่น ด้วยกันข้างในเนี่ยคุณจะต้องเล่นด้วยกันเป็นทีมแล้วก็มีระเบียบวินัยกับการเล่นให้มากกว่านี้
ครึ่งแรกกดไม่ดีเลยครับ มันเป็นยังไงครับ
ครับ
ครึ่งหลังเขาก็แก้เกมกลับมาหาเรา
ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผู้เล่นเราค่อนข้างที่จะปรับ อยู่พอสมควร ข้างหลังเราเนี่ยโดนแบน2คนแล้วก็บาดเจ็บไป2คนครับก็เลยใช้ผู้เล่น แผงแบ็คโกค่อนข้างจะใหม่เกือบ ทุกคนเลยเนื่องจากว่าก็อาจจะ ห่างเกมนิดนึงนะครับก็ต้องใช้เวลาในการจูนนิดนึงครับ
แมตช์ที่เหลืออาจารย์ดูแล้วเป็นไงครับวิเคราะห์ครับ
ผมมองว่าตอนนี้ในแต่ละเกมมันก็ไม่ใช่เป็นเกมง่ายหรอกครับในระดับในทีม T2 นะเพราะเนื่องจากมันมีทีมที่จะได้เพย์ออฟด้วยแล้วก็ทีมที่จะขึ้นอัตโนมัติและอีกอันหนึ่งก็คือทีมที่ดิ้นรนหนีตายเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่เราต้องทำการบ้านทำงานหนักแล้วก็มีวินัยกับ การแข่งขันแล้วก็เน้นนะครับในทุกๆเกมครับหลังจากนี้
ผู้บริหารคือเอาขึ้นแน่นอนเต็มที่สนับสนุน
ตรงนี้ก็คือเป้าหมายของเราอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็มองว่า ปีT2 ในปีนี้ก็ถือว่า หนักอยู่นะครับเพราะราศีเขาถือว่าทำได้ดีในเลกแรกมามันก็เลยทำให้ เป็นทีมที่แบบว่า เขาก็จะจองตั๋วนะก็เลยทำแบบมีความรู้สึกว่า ใครเจอเขาเขาก็สู้เต็มที่ยิบตาแต่ว่าจะผลสุดท้ายจะเป็นยังไงไม่รู้อย่างวันนี้ผมก็เชื่อว่าเขาก็ ครึ่งแรกเนี่ยเขาก็มา รับเราเพื่อเพราะแต้มมันยังห่างอยู่5แต้มแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าเขาพลาดเราเขาก็ยังคิดว่ามีระยะห่างอยู่อีกใช่ไหมเขาก็เลยหลังจากนั้นเขาก็เปิดลุกอะถ้าเกิดว่าเขาได้มาก็ถือว่าแต้มเราก็กับเขามันก็ยังห่างกันอยู่แต่ถ้าเขาเสียเรา2ลูก3ลูกก็คือ3 เราต้องได้3แต้มอยู่ดีเขาก็เท่ากับ0อยู่ดี
แฟนบอลครับเริ่ม จะท้ายฤดูกาลแล้วเขาเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะแน่นๆแล้ว จากกัน
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลนะครับ เนื่องจากว่าช่วงเนี้ยเราโชคไม่ดีนักนะครับ ผู้เล่น หลักของเรามีทั้งติดโทษแบนแล้วก็ มีอาการบาดเจ็บนะครับ หลายๆคนก็เพิ่งจะเริ่มกลับมาสู่ทีม ก็ความสัมพันธ์การปรับจูนก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง แต่ก็เราจะพยายามปรับจูนให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อ เก็บ 3 แต้ม ให้ความสุขแฟนบอล